ผมไม่รู้จะพูดอะไร ผมรักโมแล้วก็คิดถึงโมตลอดไปครับ
มันยังไม่อยากเชื่อและยังมีความใจหาย
เราเพิ่งเจอกันเองเนาะพี่โม
ก็ยังคิดว่ามึงยังอยู่อ่ะ
อยากให้เธอกลับมา
พอเรานึกถึงเขาเราก็ได้แต่ยิ้มแล้วก็เสียดายเนาะมันไม่อยู่แล้ววันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณมิตรภาพจากพี่โมนะครับผมที่ทำให้เราได้รู้จักกันนะครับผม
รักมึงแบบไม่เคยพูดกับมึงไม่เคยแบบได้กอดแบบจริงๆจังๆ
ที่ผ่านมาไม่เคยพูดเลยนะรักเพื่อนคนนี้มากรักมากรักจริงๆ
รักพี่โมมากๆจะอยู่ในความทรงจำของพุดเดิ้ลและทุกคนตลอดไป
ก็ยังคิดถึง มากๆคิดถึงเสมอ
ๆคิดถึงนะ
คิดถึงพี่โมนะ
คิดถึงมากจริงๆค่ะ
เราไม่รู้ว่าเราเจอเพื่อนแบบนี้ได้อีกเมื่อไหร่
ถ้าชาติหน้าอะไรอย่างเงี้ยมีจริงอย่างเงี้ยอยากให้เจอพี่โมอีกครั้งนึงอยากให้แบบเราเจอกัน
โมไม่เคยเสียดายที่โมรักพี่มาตลอดแล้วก็จะทำหน้าที่น้องต่อไป
ผมไม่รู้จะพูดอะไร ผมรักโมแล้วก็คิดถึงโมตลอดไปครับ